รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน ซีอาเซียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชาลอตโทนวนิก
กับผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
พบกับเราสองคนในรายการ เออี
เอ อีซี
ซีมีทางรวยซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยไปกับการเติบโตของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ
มีทางรวย
ในวันนี้เราก็อยู่ในมุมสูง
ครับมุมสูงอีกแล้วครับ
นะคะ ใช่ เพื่อที่จะเห็นเรื่องของภาพโดยทั่วไปเรื่องของการใช้พลังงานต่างๆ
ครับ
เพราะว่าเรายังเกาะเกี่ยวกับเรื่องพลังงานอยู่
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ ทีนี้เราเคยฉายภาพไปว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นดรบอกว่าภายใน สี่สิบปีโต
สี่สิบปีครับ
สามสิบ เท่า
สามสิบเท่าครับ
ในการใช้พลังงานใช่ไหมคะ ทีนี้ตอนนี้เราอาจจะดูในประเทศเพื่อนบ้านบ้างว่า
ครับ
AEC จะเปิดเสร็จแล้วเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านก็เริ่มเปิดประเทศนะคะ
ครับทุน
เราเจาะเลยเมียนมาเลยว่าการใช้พลังงานเนี่ยน่าที่จะต้องเยอะมาก
เพิ่มโอ้เยอะแยะเลยครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยตัวเขากำลังจะทำนิคมอุตสาหกรรมแห่งใหม่ครับชื่อติลาวา
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ซึ่งณวันนี้เนี่ยมีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าใครจะเป็นเจ้าของบ้างก็คือญี่ปุ่นเป็นเจ้าของสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์บวกกับคนเมียนมาอีก
ค่ะ ญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นใช่ใช่
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นโรงงานต่างๆก็จะหลั่งไหลเข้าไปเฟส A เนี่ยคนจองหมดแล้ว
อ่าค่ะ
แล้วก็พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีกำลังแรงงานมีความต้องการใช้พลังงานของตัวเมียนมาจากประชากรเองก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
อืม
รวมถึงเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆที่กำลังเข้ามา
ค่ะ อืมค่ะ
ตัวท่าเรือสนามบินกำลังจะสร้างแห่งใหม่ขึ้นมาพอเป็นลักษณะนี้ครับความต้องการของการใช้พลังงานของประเทศเหล่านี้ก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
อืม ใช่ แต่ว่าพี่คิดเอาตามภาษาพี่เนี่ยนะคะว่าอย่างประเทศไทยที่บอกว่ามีการใช้เพิ่มขึ้น
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ใน
ครับ
สี่สิบปีเนี่ยมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
เพราะอาจจะเพิ่งเริ่มมีบันไดเลื่อน
ครับ
เพิ่งเริ่มมีการใช้แอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าประเทศในกลุ่มเพื่อนบ้านเนี่ยมันจะต่างกันนะ เพราะว่ามันเหมือนกับมีโมเดลสำเร็จรูปอะมีของสำเร็จรูปมาแล้วมาถึงปุ๊บเนี่ย เพราะฉะนั้นพี่ว่าการใช้มันจะเหมือนการช็อกหรือเปล่า แบบว่าใช้แบบปัจจุบันทันด่วน
ใช่ ครับ
แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยแหล่งพลังงานที่เรามองเนี่ยกำลังจะหมดเหมือนกันในประเทศ
ครับ
แต่ว่าของเมียนมาเนี่ยพี่คิดว่าเขาเพิ่งเปิดประเทศ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะยังมีแหล่งทรัพยากรอะไรต่างๆ จากไหนบ้างอะคะดร
ครับตัวของเมียนมานะครับเป็นประเทศที่เรียกง่ายๆว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพเรื่องพลังงานอย่างยิ่งเลยครับ
อืมค่ะ
ผมเคยกลับไปดูนะครับเขาบอกว่าประเทศเมียนมาเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบปีที่แล้ว
อืม
ขณะที่ยังไม่มีเทคโนโลยีขุด
ส่งออกน้ำมันร้อยหกสิบปีที่แล้ว
น้ำมันเลยครับสามารถขุดแล้วก็ส่งออกเป็นบาร์เรลแรกเนี่ยเมื่อ
อ๋อเหรอคะ
หนึ่งร้อยหกสิบ ปีที่แล้ว
เหรอคะ
ทั้งๆที่ยังไม่มีเทคโนโลยีขุดเจาะ
อ่า
ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเนี่ยคือมันมันผุดออกขึ้นมาเลย
มัน
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือว่าเป็นประเทศที่
อ๋อ น่าสนใจมาก
มีความมีศักยภาพทั้งอยู่บนพื้นดิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่ในตัวของน้ำที่เราไปดูมาอย่างที่ที่อ่าวมอตมะที่เห็นไหมครับและจริงๆในตัวเขาเองเขาก็มีตัวแหล่งพลังงานทั้ง
อ่า ค่ะค่ะ
onshore ก็คือบนดินแล้วก็ offshore
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มีการเปิดประมูลอย่างต่อเนื่องในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มีการเปิดประมูลหลุม offshore
อ๋อ
ซึ่งมีบริษัทต่างๆทั่วโลกมาประมูลอย่างเชฟรอน
ค่ะ
บริษัทเชล
ค่ะ
โททอลอย่างเงี้ยพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังเข้ามาแล้วก็มีการประมูลออกไป
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตัวของเมียนมาเอง
ค่ะ แต่เพื่อที่จะอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะคะ
ครับ
ก็คือว่าสมมติคนที่เขามีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยยังไม่รู้นะว่ามันมีหรือไม่มีถูกไหมคะ
ครับ ใช่ ขุดลงไปหลุมนึงนี่ใช้เงินมากเลยครับถ้าเกิดขุดลงไปแล้วไม่เจอก็ต้องฟาวก็เสียว่าเสียเงินเยอะมากๆแล้วเมียนมาเองนะครับในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยก็มีการตั้งโรงงานไฟฟ้าเยอะแยะเลยครับผมได้ยินมาก็คือมีโครงการทั้งคนไทยไปช่วยทำและตัวของญี่ปุ่นเข้ามาทำจีนก็เข้ามาทำทุกคนเข้ามาทำเนี่ยก็ทำให้ตัวของกำลังพลังงานกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและตัวของเขาเองณขณะนี้นะครับเขาไม่ได้ทำแค่โรงงานไฟฟ้าปกติโรงงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ก็กำลังทำเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 อืมค่ะ
และขณะเดียวกันก็กำลังคิดเรื่องของโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำครับ
ค่ะ
แล้วในอนาคตเนี่ยผมมองต่อไปเลยว่าเมียนมาเนี่ยจะเหมือนสปปลาว
อืม
ก็คือว่าเขาจะสามารถผลิตไฟฟ้าเกินพอสำหรับประเทศเขา
ค่ะ
แล้วก็สามารถส่งออกแล้วก็ประเทศหนึ่งที่จะเป็นลูกค้าหลักเขาคือก็คือเมืองไทยนี่แหละครับ
ส่งออกอ่า ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เราก็ได้ฟังเรื่องตรงนี้ แต่ว่าเราเคยนำเสนอไปในเรื่องหนึ่งว่ามีบริษัทของคนไทยนะคะ
ครับ
ก็คือบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมเนี่ยนะคะ และปตท.สผ.เนี่ยก็เข้าไปร่วมมือกับทางเมียนมาเนี่ย ยี่สิบห้า ปีมาแล้ว
โอ้ญี่ปุ่นเหรอครับครับ
ยี่สิบห้าปีมาแล้วค่ะ ซึ่งก็ในช่วงหลังเนี่ยที่เรานำเสนอไปก็คือว่าเป็นแท่นขุดเจาะแล้วก็ผลิตก๊าซธรรมชาติคือซอติก้าที่ส่งขายทั้งสองประเทศนะคะ
ครับ ครับ
แต่เรื่องหนึ่งในวันนี้ที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นก็คือเป็นเรื่องของเมื่อบริษัทใหญ่ๆนะคะ ไปอยู่ที่ไหน
ครับ ครับ
นะคะ ก็จะต้องเหมือนกับว่าคืนกำไรให้กับสังคมในที่นั้นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในประเทศเราหรือว่าเป็นประเทศอื่นนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ทางปตท.สผ.เองก็ได้มีการทำที่เราเรียกว่าเป็น ซี เอส อาร์นะคะ
ครับ
ในเมียนมาด้วยเหมือนกันค่ะ
อืมน่าสนใจมากเลยครับครับ
น่าสนใจมากค่ะ และเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าปตท.สผ.เนี่ยที่ไปทำเรื่องของ ซี เอส อาร์ ในเมียนมาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรบ้าง เพราะว่าทางเมียนมาเองก็มีความต้องการอยู่ สาม ประการนะคะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องทำเกี่ยวกับเรื่องของ ซี เอส อาร์ ในเมียนมาค่ะ